ประเด็นประจำวันในวันนี้เกี่ยวกับพลังงานนะครับวันนี้อยากจะเตือนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานคนใหม่ คุณอารักษ์ชนธานนท์ว่าภารกิจนี้เป็นภารกิจที่ยากนะฮะเพราะว่าถ้าคุณไปดูการบริหารนโยบายพลังงานในอดีตในช่วง 6 เดือนที่ผ่านมาก็ไม่ได้ถือว่าสมบูรณ์นะครับถือว่ามีปัญหาอยู่พอสมควรเพราะฉะนั้นคุณอารักษ์ชนธานนท์เข้ามาดำรงตำแหน่งใหม่นี้เนี่ยมันมีภารกิจที่จะต้องสะสางเยอะ ในกรณีของราคาก๊าซ NGV นะฮะกับราคา LPG นั้นตกลงแล้วจะทำอย่างไร ให้นะฮะรัฐวิสาหกิจที่เป็นบริษัทเอกชนเนี่ยนะฮะปตท.สามารถมีกำไรในธุรกิจก๊าซ NGV ได้โดยที่ ไม่ต้องเกิดเหตุการณ์นะฮะแท็กซี่รถตู้รถบรรทุกมาชุมนุมกันอย่างที่ได้เคยเห็นย้อนกลับไป2 อาทิตย์ที่แล้ว คือไปมาเนี่ยจะต้องเอาใจหน่วยงานรัฐวิสาหกิจให้เขาสามารถหากำไรได้บ้างเขาจะได้ขยายกิจการ NGV ไปอย่างต่อเนื่องจะได้มี NGV ให้คนใช้แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องเอาใจผู้ประกอบการด้วย มิฉะนั้นก็จะมีการชุมนุมปิดถนนวุ่นวายไปกันใหญ่เหมือนแบบที่เคยเป็นเพราะฉะนั้นภารกิจในการ เอาใจผู้บริโภคผู้ประกอบการและบริษัทที่เป็นรัฐวิสาหกิจของรัฐ พร้อมๆกันเนี่ยเป็นภารกิจที่ยากเย็นมากทีเดียว นอกเหนือไปจากนั้นนะครับสิ่งที่ต้องคำนึงถึงคือ คำเตือนต่างๆจากทางฝ่ายค้านในเรื่องของการบริหาร ราคาสินค้าพลังงานต่างๆคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ได้พูดด้วยว่าตอนนี้เป็นจุดเริ่มต้นของการเห็นความเดือดร้อนและซ้ำเติมประชาชนจากนโยบายพลังงานที่ผิดพลาด นะนับตั้งแต่ตอนต้นที่พยายามจุดประเด็นเรื่องการเอาการลดน้ำมันเบนซินมาหาเสียงแล้วทำให้กองทุนน้ำมันมีหนี้เพิ่มขึ้น มาถึงตอนนี้ก็กลับ หัวกลับหางกันหมด เหมือนกับว่าเป็นการให้ภาระที่เกี่ยวกับพลังงานมากองอยู่กับประชาชนโดยคำนึงถึงฐานะ นะของปตท.อันนี้เป็นคำเตือนจากทางฝ่ายค้านซึ่ง รัฐมนตรีพลังงาน ในการเข้ามารับตำแหน่งเจอโจทย์ใหญ่คือต้องแก้ในปมนี้แก้ในปมนี้ก็คือว่าต้องทำอย่างไรที่ช่วยเหลือประชาชนแต่ในขณะเดียวกันก็ไม่เบียดเบียนกลไกตลาดมากเกินไป และในขณะเดียวกันไม่ปล่อยให้กองทุนน้ำมัน ที่ติดลบอยู่ 14,000 กว่าล้านบาทตอนนี้ติดลบไปมากกว่านี้โดยการที่ไม่เป็นการ ออกนโยบายที่ตรงกันข้ามกับสิ่งที่เคยสัญญาไว้กับประชาชนในช่วงหาเสียงได้ซ้ำไปนะหลายสิ่งหลายอย่างมันซับซ้อนมากทีเดียวนะฮะนอกเหนือไปจากนั้นจะทำอย่างไรให้ ไม่ปล่อยให้ค่าขนส่งต่างๆนั้นสูงขึ้น นะฮะสำหรับคนที่ โดยสารเรือนะฮะคนที่ โดยสารรถประจำทางคนที่ใช้แท็กซี่คนที่ใช้ รถตู้ร่วมนะฮะกับทางคสมก.นอกเหนือไปจากนั้นทั้งหมดเนี่ยคุณจะทำอย่างไรที่คุณจะ ทำให้ผู้บริโภคนั้นพอใจ นะในราคาค่าโดยสารที่ไม่ถูกปรับสูงขึ้นแต่ในขณะเดียวกันก็เปิดทางให้ผู้ประกอบการสามารถหากำไรได้ในช่วงที่ราคาน้ำมันในตลาดโลกมันก็แพงขึ้นจริงๆนะนี่เป็นโจทย์ใหญ่